ครับสวัสดีครับช่างบิ๊กครับวันนี้มาดูตัว PC ครับ ตัวนี้ อาการเปิดไม่ติดลูกค้าว่าสวิตช์จม สวิตช์ด้านหน้ากดแล้วจมไม่ขึ้นไม่ติดนะครับ โอ้ ฝุ่นเพียบ โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์ฝุ่นก่อนแล้วกันนะครับ ครับจากเมื่อกี้ทำความสะอาดนะครับ ผมก็ได้ทดสอบโดยการเอาสวิตช์ มาลองต่อหน้าตำแหน่งเดิมของเครื่องนะครับซึ่งตัวนี้ ตัวสวิตช์มันจมนะครับ ก็เครื่องก็เปิดติด นะครับ ก็แสดงว่ามีปัญหาแค่สวิตช์ เดี๋ยวมาดูวิธีการแกะนะครับก็น่าจะ ประมาณทั่วไปอันนี้รุ่นเก่านะครับ หน้าตาแบบนี้ ก็จะใช้การงัดด้านนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแก้ไขเรื่องของ สวิตช์จมดูนะ ก็ดูด้านตรงนี้นะครับไม่มีน็อตก็น่าจะงัดได้เลยนะครับ ด้านในมองเห็นนะครับ มองเห็นไหมประมาณนี้ ก็ ก็มาดู ตำแหน่งของสวิตช์นะครับ ตัวนี้สวิตช์เนาะตัวขาล็อกด้านหน้ามันดันเข้าไป โอเค แสดงว่าตัว สวิตช์เดิมไม่เสียนะครับ เดี๋ยวลองเทสดู แค่ตัวล็อก มันหักไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ นะครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ ครับโทษทีครับโอเค ก็เมื่อกี้ตรงนี้ตรงสวิตช์ตรงนี้มันอ้านะครับทำให้กดแล้วมันไม่ดันกลับนะครับ ก็เดี๋ยวต้องติดกาวหรืออะไรประมาณนี้ ส่วนท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสวิตช์ก็สามารถเปลี่ยนเองได้โดยหลักการประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง PC ก็จะอาจจะมีน็อต ที่ให้ดูด้านข้างนะมีน็อตต้องคลายน็อตออกก่อนแล้วก็ งัดขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ น่าจะไม่มีอะไรนะครับผม ขอบคุณครับ